ลมเพชรหึงนะคะ ลมเพชรหึงคืออะไรนะคะ สวัสดีค่ะ หมอแป้งแพทย์แผนไทย Piramon Karnkunwithit จากคลินิกการแพทย์แผนไทยเบญจโรคยานะคะ ถ้าใครดูละครเรื่องหมอหลวงนะคะ เราจะเห็นนะคะที่เขาพูดคำว่าลมเพชรหึงนะคะ ลมเพชรหึงคืออะไรนะคะ เราจะเห็นว่าแม่บัวนะคะ เวลาเขาเดินทางนะคะ จากยุคปัจจุบันนะคะ ย้อนไปในยุคอดีตนะคะ เขาจะต้องอาศัยลมพายุนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลมเพชรหึงก็คือลมพายุแรงนะคะ สมัยนั้นเขาเรียกลมเพชรหึงนะคะ เรามาดูที่มาที่ไปกันดีกว่านะคะ ว่าคำว่าเพชรหึงหมายความว่าอย่างไรนะคะ ลมเพชรหึงนะคะ หรือลมพายุใหญ่นะคะ ที่ตำราบอกว่าพัดดอกว่านหลุดนะคะ ดูจะสู้มหาวาตะที่ก่อตัวของความหึงจัดของหญิงที่ถูกแย่งรักนั้นไม่ได้นะคะ เพราะดูช่างทรงพลังมหาศาลเสียเหลือเกินนะคะ แสดงให้เห็นว่าสามารถพัดรวดเดียวได้ระยะทางกว่า 1,500 กิโลเมตรนะคะ เหนือจดใต้เมืองไทยทีเดียวเลยนะคะ โดยไม่ต้องหยุดเข้าห้องน้ำห้องท่าเสียเลยนะคะ เมื่อเอ่ยคำว่าเพชรหึงนะคะ คนไทยส่วนใหญ่จะนึกถึงลมพายุใหญ่ชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งมักจะถูกเอาไปเปรียบเทียบกับอารมณ์หึงหวงอย่างรุนแรงของสามีภรรยาหรือคนรักนะคะ ทำให้เห็นภาพพจน์ว่าสามารถสร้างความเสียหายเท่ากับลมเพชรหึงเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้คำว่าเพชรหึงนะคะนะยังมีอีกความหมายหนึ่งสำหรับคนไทยนะคะ นั่นก็คือเป็นชื่อพืชชนิดหนึ่งนะคะ แต่ก่อนนะคะจะเรียกว่าว่านเพชรหึงนะคะ แต่ในความจริงนะคะ เพชรหึงอยู่ในวงกล้วยไม้นะคะ เป็นกล้วยไม้ขนาดใหญ่กว่ากล้วยไม้ทั่วไปมากนะคะ คนไทยจึงไม่คิดว่าเพชรหึงเป็นกล้วยไม้นะคะ แต่เข้าใจว่าเป็นว่านนะคะ ลำต้นอาจจะสูงกว่า 3 เมตรเลยนะคะมีข้อนะคะ ตามลำต้นห่างกันประมาณ 4 เซนนะคะ ลำต้นแก่มีสีเหลืองนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางอาจจะถึง 5 เซนเลยนะคะ ออกดอกนะคะ ประมาณช่วงมิถุนาถึงตุลานะคะ ซึ่งจะทยอยออกดอกนะคะ บานติดต่อนานถึง 3 เดือนนะคะ เหตุที่คนไทยส่วนใหญ่นะคะ ในอดีตถึงเรียกเพชรหึงว่าว่านนะคะ เพราะเพชรหึงมีสรรพคุณทางยาหลายอย่าง เช่น แก้พิษตะขาบนะคะ แมลงป่องนะคะ แก้พิษงูกัด รักษาอาการผื่นคันน้ำเหลืองนะคะ รักษาฝีนะคะ รักษาอาการไอเจ็บคอเป็นต้นนะคะ ในหนังสือนะคะตำรากบินว่านนะคะ กล่าวไว้ว่านะคะ เมื่อดอกว่านเพชรหึงแก่นะคะ ก้านดอกนะคะจะส่ายไปมานะคะ คล้ายงูโยกหัวนะคะ เมื่อมีพายุใหญ่นะคะ หรือลมเพชรหึงนะคะ ลมพัดมานะคะ จะมีเสียงคล้ายจุดประทัดนะคะ แล้วดอกว่านเพชรหึงจะหายไปพร้อมกับพายุนะคะ จากความเชื่อนี้นะคะ ก็ทำให้อธิบายเข้าใจว่าทำไมคนไทยถึงตั้งชื่อนี้ว่าเพชรหึงนะคะ เพราะมันเกี่ยวข้องกับลมนะคะนะที่อธิบายไว้ในหนังสือนะคะ อักขราพิฐานทรัพย์ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2416 นั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เราก็รู้ที่มาของคำว่าเพชรหึงแล้วนะคะ เป็น2อย่างนะ คือลมพายุแรงกับเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ฝากความรู้เกี่ยวกับทางการแพทย์แผนไทยเอาไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ